สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นตอนที่ สาม แล้วนะครับสำหรับพื้นฐานการเขียนโปรแกรมโดยการวิเคราะห์อัลกอริทึมด้วย Truth Table นะครับในหัวข้อนี้เราก็จะมาพูดถึงการใช้คำสั่งทำซ้ำนะครับด้วยคำสั่ง while นะครับซึ่งจะมีความแตกต่างจาก repeat until นะครับโดยคำสั่ง while จะเป็นการทำซ้ำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่นะครับและจะหยุดทำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จนะครับส่วน repeat until นะครับจะเป็นการทำซ้ำนะครับก็ต่อเมื่อเงื่อนไขยังเป็นเท็จอยู่นะครับจะเป็นการทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเงื่อนไขจะเป็นจริงแล้วจึงจะหยุดทำนะครับ เรามาดูรหัสเทียมนะครับตรงนี้นะครับ โดยกำหนดให้แทนค่า หก นะครับลงในตัวแปร number นะครับ เรามาดูบรรทัดที่ หนึ่ง ก่อนนะครับกำหนดให้ตัวแปร fib มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ตัวแปร พี สอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ตัวแปร พี หนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับซึ่งตัว input number นะครับจะเป็นการรับตัวเลขเข้ามานะครับ ในที่นี้ผมกำหนดให้รับเลข หก เข้ามาในการทดสอบนะครับ ส่วนบรรทัดที่ ห้าถึงเจ็ด นะครับจะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับว่าตัวแปร number ที่กรอกมานะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์ หรือเปล่า ถ้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับจะกำหนดให้ตัวแปร fib นะครับมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ แล้วก็จบเงื่อนไข if นะครับ แล้วก็มาสู่คำสั่ง while นะครับเป็นคำสั่งในการทำซ้ำนะครับ ซึ่งจะเช็คตัวแปร number นะครับว่ามากกว่า สอง หรือเปล่านะครับ ถ้ามากกว่า สอง ก็จะทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อ number นะครับมีค่าที่เป็นเท็จนะครับ ก็คือมีค่าไม่มากกว่า สอง แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็น สอง นะครับ เช่น number เป็น สอง นะครับ สอง มีค่ามากกว่า สอง ก็จะทำให้เงื่อนไขนี้นะครับเป็นเท็จนะครับ การทำซ้ำก็จะหยุดทำงานนะครับ เรามาดูตัวแปรนะครับ ตัวแรกกันนะครับ เราจะเอาตัวแปรตัวแรกนะครับ ใส่ลงไปในตารางนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ มาดูในบรรทัดที่หนึ่งนะครับกำหนดให้ตัวแปร fib มีค่าเท่ากับหนึ่งนะครับสำหรับลูกศรนี้ก็คือเป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนะครับ ตัวแปรตัวที่สองนะครับ พี สอง นะครับกำหนดให้เป็นศูนย์นะครับ พี หนึ่ง กำหนดให้เป็นหนึ่งนะครับ number นะครับให้รับค่ามาเป็นหกนะครับ ซึ่งจะอยู่ในบรรทัดที่สี่นะครับ คือการรับค่านะครับ เป็นใช้คำสั่ง input นะครับในการรับค่าเก็บลงตัวแปร number นะครับ ตัวแปร number ก็จะมีค่าเท่ากับ หก ตามที่ได้กำหนดมาตั้งแต่แรกนะครับ บรรทัดที่ ห้า นะครับ จะเป็นการเช็คเงื่อนไขว่าตัวแปร number นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ตัวแปร number เป็น หก นะครับ จึงไม่มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ตรงนี้เงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ ก็จะไม่มาทำในบรรทัดที่ หก นะครับ แล้วก็จะจบลงที่บรรทัดที่ เจ็ด นะครับ แล้วก็มาเริ่มบรรทัดที่ แปด ต่อนะครับ คำสั่ง while นะครับ เป็นการตรวจสอบว่า number มีค่ามากกว่า สอง หรือเปล่านะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า สอง นะครับ ก็ให้ทำซ้ำไปเรื่อยๆนะครับ ภายในบรรทัดที่ เก้า นะครับ จนถึงบรรทัดที่ สิบสอง นะครับ จนกว่าเงื่อนไขนี้จะเป็นเท็จนะครับ ตอนนี้ number นะครับ มีค่าเป็น หก นะครับ หก มากกว่า สอง นะครับ เงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับ ก็จะทำซ้ำนะครับ ลงมาทำบรรทัดที่ เก้า นะครับ flip นะครับ เก็บค่า พี สอง บวก พี หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็จะเป็น ศูนย์ บวก หนึ่ง นะครับ flip ก็มีค่าเป็น หนึ่ง ครับ ต่อไปนะครับกำหนดให้ พี สอง เก็บค่า พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง มีค่าเป็น หนึ่ง นะครับนำมาเก็บไว้ใน พี สอง พี สอง ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ ในบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ ให้ พี หนึ่ง นะครับ เก็บค่า flip ไว้นะครับ flip มีค่าเป็น หนึ่ง นะครับนำมาเก็บลงที่ พี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง นะครับ ในบรรทัดที่ สิบสอง นะครับกำหนดให้ number นะครับ เท่ากับ number ลบหนึ่งนะครับ เป็นการลบค่า number นะครับ ออกไป หนึ่ง ค่านะครับ จาก หก ก็จะลดออกนะครับ ลบออกเป็น ห้า นะครับ จากนั้นนะครับกลับมาทำซ้ำที่บรรทัดที่ แปด นะครับ เช็คดูว่า number มีค่ามากกว่า สอง หรือเปล่านะครับ ห้า นะครับ มีค่ามากกว่า สอง นะครับ ก็ยังจริงอยู่นะครับ ก็จะลงมาทำบรรทัดที่ เก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับกำหนดให้ตัวแปร flip นะครับ บวกนะครับ เก็บค่า พี สอง บวก พี หนึ่ง นะครับ พี สอง ก็คือ หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง ก็เป็น สอง นะครับ เก็บลงในตัวแปร flip นะครับ พี สอง เก็บค่า พี หนึ่ง นะครับ ก็เป็น หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ พี หนึ่ง นะครับ เก็บค่า flip นะครับ ก็นำค่า flip มาใส่ในตัวแปร พี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น สอง นะครับ number นะครับ เท่ากับ number ลบหนึ่งนะครับ ก็คือลบออกอีก หนึ่ง นะครับ จาก ห้า ลบออก หนึ่ง ก็จะเหลือ สี่ นะครับ กลับมาเช็คเงื่อนไขในบรรทัดที่ แปด อีกครั้งนะครับ number นะครับ เป็น สี่ มากกว่า สอง นะครับ ก็จะทำซ้ำอีกครั้งนะครับ flip นะครับ เก็บค่า พี สอง บวก พี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็น สาม นะครับ พี สอง เก็บ พี หนึ่ง นะครับ พี สอง นะครับ เก็บค่า พี หนึ่ง ไว้นะครับ ส่วน พี หนึ่ง นะครับ เก็บค่า fib ไว้นะครับ ก็เป็น สาม นะครับ นะครับ เราเอาเอาค่า สาม เนี่ยครับ มาใส่ไว้ใน พี หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ number เท่ากับ number ลบหนึ่งนะครับ number มีอยู่เดิมนะครับ ก็คือ สี่ นะครับ ลบออกอีกหนึ่งก็จะเหลือ สาม นะครับ กลับมาดูที่บรรทัดที่ แปด นะครับ ตอนนี้ number นะครับ เป็น สาม นะครับ สาม มากกว่า สอง ก็จะทำซ้ำอยู่นะครับ ก็กำหนดให้ fib นะครับ เก็บค่า พี สอง บวก พี หนึ่ง นะครับ พี สอง บวก พี หนึ่ง นะครับ ก็คือ สอง บวก สาม นะครับ ก็จะเก็บลงใน fib นะครับ จากนั้นนะครับ พี สอง เก็บค่า พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง เป็น สาม เอามาเก็บใน พี สอง ก็เป็น สาม นะครับ พี หนึ่ง ให้เก็บค่า fib นะครับ fib ตอนนี้เป็น ห้า นะครับ ก็จะเก็บ ห้า ลงไปนะครับ number นะครับ ลบออกอีก หนึ่ง นะครับ จาก สาม เนี่ย ลบออกอีก หนึ่ง ก็จะเหลือ สอง นะครับ กลับมาทำซ้ำในบรรทัดที่ แปด นะครับ สอง มากกว่า สอง นะครับ ตรงนี้จะเป็นเท็จแล้วนะครับ ก็จะไม่ทำซ้ำในระหว่างบรรทัดที่ แปด จนถึงบรรทัดที่ สิบสาม เนี่ยนะครับ ในเงื่อนไขของการทำซ้ำของ while นะครับ ก็จะมาจบที่บรรทัดที่ สิบสี่ เลยนะครับ ก็คือให้ output นะครับ หรือแสดงค่าตัวแปร fib นะครับ ซึ่งตัวแปร fib ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า นะครับ เรามาดูในกรณีที่รับค่าตัวแปร number นะครับ เป็น ศูนย์ นะครับบ้างนะครับ ในบรรทัดที่ หนึ่ง นะครับ ก็กำหนดให้ fib มีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ พี สอง มีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ พี หนึ่ง มีค่าเป็น หนึ่ง นะครับ ในบรรทัดที่ สาม ในบรรทัดที่ สี่ นะครับ input number นะครับ ให้รับค่า number เข้ามานะครับ ในที่นี้กำหนดให้เป็น ศูนย์ นะครับ number จึงมีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ บรรทัดที่ ห้า ถึงบรรทัดที่ เจ็ด นะครับ เป็นการตรวจสอบนะครับ ว่าถ้าหากตัวแปร number นะครับ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ก็จะให้ทำนะครับ หลัง then นะครับ ก็คือกำหนดให้ fib มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ซึ่ง number นะครับ เป็น ศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นจริงนะครับ ก็จะกำหนดให้ทำหลัง then นะครับ ก็คือ fib เก็บค่า ศูนย์ เอาไว้นะครับ fib ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ จบการทำงานของ if นะครับ มาดูในการทำซ้ำของ while นะครับ ก่อนจะทำซ้ำนะครับ ก็จะมีการเช็คเงื่อนไขนะครับว่า number มากกว่า สอง หรือเปล่า ถ้าหาก number มากกว่า สอง จึงจะทำซ้ำนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ number มีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ ศูนย์ มากกว่า สอง นะครับ ซึ่งจะทำให้ตรงนี้นะครับเป็นเท็จนะครับ ก็จะจบ end while เลยนะครับ ก็จะมาทำในบรรทัดที่ สิบสี่ นะครับ ก็ให้ output นะครับ หรือแสดงค่าตัวแปร fib ออกมานะครับ ในที่นี้ตัวแปร fib นะครับ ก็จะมีค่าเป็น ศูนย์ นะครับ แล้วก็เขียน ศูนย์ ลงในช่อง output นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการใช้งาน Trace Table ในการวิเคราะห์อัลกอริทึมนี้นะครับ ผ่านรหัสเทียมหรือ pseudocode นะครับ เราก็จะได้เห็นการทำซ้ำนะครับ ผ่านคำสั่ง while นะครับ ซึ่งเป็นการทำซ้ำนะครับ ในกรณีที่เงื่อนไขยังเป็นจริงอยู่นะครับ และก็จะจบการทำซ้ำเมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ หรือเงื่อนไขเป็นเท็จตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะไม่เข้าไปทำในลูปของ while นะครับ ก็จะจบการทำซ้ำทันทีนะครับสำหรับไฟล์สไลด์นี้นะครับ ผมก็จะแนบไว้ด้านล่างของวิดีโอนะครับ เพื่อให้ได้ไปทดลองทำดูนะครับ และสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ